เป็นเรื่องราวแห่งความเพียร ร่ำเรียนรู้วิธีตน คือหนทาง ภูมิปัญญาชุมชนเพื่อกันฝึกตน ให้เรานั้นพึ่งตนเอง เพื่อกันฝึกตน ให้คนนั้นพึ่งตนเอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการภูมิปัญญาชุมชนเพื่อการพึ่งตนเองผมสังคมคุณคณากรสกุลและดร.วิชัยลูกคำดีวันนี้เราสองคนจะมาคุยเรื่องที่คิดว่าน่าสนใจเรื่องหนึ่งในสังคมไทยครับคือเรื่องการจัดการความรู้เรื่องการใช้ที่ดินของชุมชนเรื่องนี้ที่มาที่มาและที่ไปเป็นอย่างไรคิดว่าท่านผู้ชมคงทราบเป็นอย่างดี เพราะอะไรครับเพราะว่าท่านคงได้รับทราบข่าวว่าการที่ทางกรมป่าไม้ไปปักป้ายบอกว่าที่ดินที่ชาวบ้านใช้ประโยชน์ที่ดินที่นายทุนทำเป็นรีสอร์ทเหล่านี้คือที่ของป่าสงวนทุกคนต้องย้ายออก ในขณะที่เดียวกัน ทางชุมชนเองก็บอกว่าเอ๊ะฉันอยู่ที่ดินแห่งนี้มานานช้านานทำไมไม่บอกทำไมไม่กล่าวทำไมไม่ตักเตือนอยู่ๆก็มาใช้อำนาจทางกฎหมาย เออมันเป็นความแตกต่างกันแล้วใช่ไหมครับคนหนึ่งมีกฎหมายในมือคนหนึ่งก็ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาก็เพิกเฉยจนคิดว่าทำได้ ตรงนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่เรื่องกฎหมาย เพียงเรื่องเดียวนะครับเป็นเรื่องของทางสังคมด้วย และที่สำคัญเป็นเรื่องของการจัดการความรู้การจัดการความรู้คืออะไรเดี๋ยวอาจารย์ลองบอกสักนิดนึงครับว่าเรื่องนี้ ทำไมเราจึงต้องมาสนใจเรื่องการจัดการความรู้เรื่องการใช้ที่ดินครับอาจารย์
ครับท่านผู้ชมครับ เเรา คงจะเห็นปัญหาในการใช้ที่ดิน จากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยหลายเรื่องด้วยกัน
ครับ
นะครับแต่ว่ามันมีเรื่องที่ น่าจะเป็นประเด็นให้ชวนคิดนะ
อืม
ที่สำคัญก็คือกรณีของอำเภอวังน้ำเขียว
ครับ
จังหวัดนครราชสีมา นะฮะ
อืม
ซึ่ง เราก็ คงจะรู้จักกันเคยไปเที่ยวกันนะฮะเคยไปดูว่ามีสภาพแวดล้อมเหมือนกับน่าอยู่มาก
สวยครับอาจารย์
สวยงามนะฮะเป็นที่พักผ่อนอะไรได้ดีนะฮะแล้วการท่องเที่ยวที่นั่นก็คึกคักมากเลย
ครับ ครับ
นะฮะตรงนี้เนี่ย ถามว่า ทำไม จึง มีการ ไปพบว่ามีการบุกรุกที่ หลังจากที่มีการพัฒนาท่องเที่ยวอะไรกันจนมากมายสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องไปหลบซ่อนไปไปทำอะไรที่ปิดบังใช่ไหมครับ
ครับ กระทำโดยเปิดเผยครับ
เปิดเผยมากนะฮะ แต่ว่าอยู่ๆวันหนึ่งก็บอกว่าอันนี้ผิด
ครับ
อันนี้ถูกหรือว่าไม่ถูกหรือยังไงก็ยังไม่รู้นะ
ครับ
นี่คือเป็นเรื่องที่เราพบว่าความรู้นั้นเนี่ย มัน ไม่ชัดแจ้งใช่ไหม
ครับ
นะฮะการที่ความรู้ไม่ชัดแจ้งก็แปลว่าเรายังไม่สามารถจัดการความรู้ได้ดี
ครับ
ชุมชน วังน้ำเขียวเนี่ย
อืม
คงไม่ใช่ชุมชนเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
ที่จะเกิดปัญหาแบบนี้
อืมครับใช่
แล้วก็ ถ้าหากว่าเราจะไล่ดูชุมชนอื่นๆเนี่ยเราจะพบมากมายเลย นะฮะ
ครับ
ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าความชัดแจ้งในเรื่องของการ ใช้ที่ดินในชุมชนเนี่ย
อืม
ชุมชนเองก็ยังไม่ชัดแจ้ง
ครับ
นะฮะผู้ที่อยู่ภายนอกชุมชนก็ไม่ชัดแจ้ง
ครับ
ผู้ที่ไปซื้อที่ดินในชุมชนก็ไม่ชัดแจ้ง
ครับ
แล้วไปรวมถึงหน่วยราชการภาครัฐ
ครับ
ก็ยังไม่ชัดแจ้ง
ครับก็แสดงว่าความความรู้ตรงนี้เองทั้งสามทั้งสามสี่ภาคีที่อาจารย์พูดถึงตั้งแต่หน่วยงานภาครัฐ
ยังเถียงกันอยู่
และก็ตัวของชาวบ้านเองตัวของคนที่เป็นผู้ประกอบการที่ไปลงทุน
ครับ
รวมถึงนักท่องเที่ยวเราไม่มีความรู้ที่ชัดแจ้งในเรื่องของที่ดินที่วังน้ำเขียวหรือที่ดินที่สวยงามที่ไปใช้ประโยชน์ด้านการท่องเที่ยว
อืม
ครับ
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่า ชุมชนจำเป็นจะต้อง
อืม
มีการ ทำอย่างไรก็ตาม
อืม
ให้ความรู้ในเรื่องที่ดินเนี่ย
อืม
มัน อยู่ในชุมชนด้วย
ครับ
เช่นนะฮะเวลานี้ที่ดิน ที่เป็นกรรมสิทธิ์นะฮะ
อืม
มีเอกสารสิทธิ์ประเภทต่างๆเนี่ยมีอยู่ตรงไหนอย่างไรมากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ
แล้วก็เป็นของใครบ้างเป็นคนของเอ่อเป็นของในคนในชุมชน
ครับ อืม
มีไหมมีมากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะเป็นของคนที่อยู่ภายนอกชุมชนมีไหม มีมากน้อยแค่ไหน
ครับ
เวลานี้จะมีคนที่อยู่ภายนอกไปซื้อที่ดินในชุมชนเนี่ยมากมายนะฮะแต่ถามว่าคนในชุมชนรู้ไหม
ครับ อืม
บางทีก็รู้ข่าวแต่ว่าไม่รู้จริง
อืมครับ
นะฮะ ถ้าอย่างนั้น ชุมชนจะ มีส่วนร่วม
อืม
ในเรื่องของ ที่ดินเนี่ย
อืม
ได้มากน้อยเพียงใดก็ไม่ได้ใช่ไหมนะฮะ
ครับ
แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย การที่ราชการจะ มาบอกว่า ตรงนี้นะมีชุมชนบุกรุกหรือไม่บุกรุกนะฮะ
อืม
กฎหมายเกิดก่อนชุมชนเกิดหรือว่าเกิดหลังเนี่ย ก็ไม่มีใครบอกได้ด้วย
ครับ
แล้วสมมุติว่าชุมชน จะ ดำเนินการพัฒนาจะมี เป้าหมายของชุมชนเพื่อจะทำอะไรสักอย่าง
อืม
นะในเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับเรื่องอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
ถ้าชุมชนไม่มีความรู้ไม่เข้าใจไม่ไม่มีข้อมูลเหล่านี้เลยเนี่ย
ครับ
การวางแผนการคิดอะไรต่อเนี่ยก็อาจจะ
อืม
ไม่ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับอาจารย์พูดหลักกับว่าที่ผ่านมาถ้าเกิดมองในตัวแบบของการจัดการความรู้นั้นมันจะเริ่มต้นจากตั้งแต่การบ่งชี้ความรู้การแสวงหาความรู้หลังจากนั้นก็คือการจัดการความรู้ที่มีอยู่อย่างเป็นระบบถ้าเกิดมาเทียบเคียงกับกรณีนี้ผมก็พยายามตีความว่ามันก็พูดถึงตั้งแต่เริ่มต้นคือว่าสิ่งที่บ่งชี้ความรู้ว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้และได้แค่ไหนเนี่ยไม่มีตั้งแต่ต้นเมื่อไม่มีตั้งแต่ต้นหรือยังมีความคลุมเครืออยู่มันการแสวงหาความรู้ก็คือถามไถ่แต่ไม่ใช่ความรู้ที่เป็นระบบเมื่อมิใช่ความรู้ที่เป็นระบบจึงใช้ตัวที่เรียกว่าเป็นอัตตวิสัยหรือใช้ตัวที่เรียกว่าทำตามกันพอทำตามกันก็เกิดผลกระทบทั้งแผ่นดินแบบนี้นะครับแสดงว่า สามสี่ ตัวนี้ที่ผ่านมาเป็นการจัดการความรู้ที่ผิดพลาดหรือไม่ได้ใช้ความรู้ในการไปพัฒนา นะครับคนที่มีอำนาจอยู่ในมือก็ไม่ได้ส่งสัญญาณอย่างชัดเจน ทางคนที่ไปลงทุนเองก็คิดว่ารัฐคงเพิกเฉยในอนาคตตอนนี้เป็นสปก.อาจจะให้เอกสารสิทธิ์อาจจะให้โฉนดอาจจะให้นสสามในอนาคต ลงทุนไปก่อน
มันก็เลยกลายเป็น สิ่งที่เราไม่รู้ทั้งหลายเนี่ยเป็นช่องทาง
ครับ อืม
ในการหาประโยชน์
ครับ
เป็นช่องทางในการที่ผู้ที่เข้าถึงข้อมูลมากกว่า
อืม
ก็จะได้เปรียบเป็นช่องทางที่ทำให้ชุมชนเนี่ยเสียประโยชน์ในท้ายสุดนั่นเอง
ครับ อืม อืม อ่าครับ
นะครับ
ชุมชนเองก็มีเอกสารสิทธิ์ก็คือตัวของสปก.ในขณะเดียวกันตัวเองได้ที่ดินมาอาจจะได้ที่ดินมาอันเนื่องจากไม่มีที่ดินที่ทำกินจึงได้สปก.มานั้นก็เอาที่ดินที่ได้มาเปล่าๆไปขายในราคาที่จะแพงหรือจะถูกก็ขึ้นอยู่กับการต่อรองกันเช่นไร่ละตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง สามแสน นะครับ ซึ่งเป็นที่ดินที่ได้มาโดยฟรีและการจัดสรรให้ของรัฐเพื่อให้เขามีอาชีพทำกินก็ขายที่ดินไปสิบไร่ได้เงินมาสามล้านไปซื้อบ้านจัดสรรอยู่ นะฮะนี่แสดงว่าผิดวัตถุประสงค์ละการกลั่นกรองความรู้ตรงนี้ไม่มีพอไม่มีการกลั่นกรองความรู้ตรงนี้เกิดภาวะวิกฤตก็คือว่าพอมีการยึดเข้าตรงนี้ตอนนี้เกิดปัญหาแล้วครับอาจารย์อันที่หนึ่งก็คือว่าหนึ่งรัฐใช้อำนาจโดยถูกหรือไม่สองก็คือว่าชุมชนเองเนี่ย เป็นพวกหัวหมอดื้อแพ่ง ใช่ไหม
อืม
เห็นแก่ตัวใช่ไหมอันที่สามคือผู้ประกอบการนายทุนเหล่านี้เนี่ยใช้ทรัพยากรของแผ่นดินเพื่อประโยชน์ส่วนตัว
ครับ
แล้วก็ไปเบียดเบียนเอาทรัพยากรของรัฐของชาติมาเป็นของส่วนตัวเห็นไหมครับอาจารย์ตอนนี้เกิดภาวะของการต่อสู้กัน สามสี่ ฝ่าย ใน สามสี่ ฝ่ายตรงนี้ ถ้าสรุปก็คือว่าภาครัฐตอนนี้ มีมาตรการเชิงรุกก็คือบอกว่าณเวลานี้ที่ดินนี้คือที่ดินของ รัฐต้องคืนมาทั้งหมด
ครับ
ในขณะเดียวกันภาคประชาชนก็ ต้องคัดค้านคัดค้านแล้วก็ต้องหาเหตุผลในอธิบายว่าทำไมฉันจึงมีสิทธิ์ที่จะใช้ประโยชน์
ครับ อาจารย์สังคมครับ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ย <coughs> เป็นเรื่องที่ไปโยงกับสิทธิชุมชน
อืมครับ
ท่านผู้ชมลองลองนึกดูนะครับ ว่าการจะใช้สิทธิชุมชนได้อย่างดีเนี่ย ถ้าเราไม่รู้เลยว่าที่ดินเป็นของใคร
อืม
นะชุมชนมีบทบาท มากน้อยแค่ไหนนะฮะชุมชนจะไปได้สิทธิ์ เมื่อไหร่ หรือว่า สิ่งที่เราอยู่ในชุมชนเนี่ยเราไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้เลยว่า ที่ดินตรงนั้นเป็นของใคร ตั้งแต่เมื่อไหร่หรือว่าอยู่ในกฎหมายการคุ้มครองอะไรเนี่ย แล้วจะใช้สิทธิชุมชนได้อย่างไร
อืม
นะความหมายที่จะ ให้เกิดสิทธิในชุมชนเนี่ยมันก็ยังไม่เกิดขึ้นเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้า เราจะให้เกิดสิทธิชุมชนหรือว่าการใช้สิทธิชุมชนได้อย่างจริงจังเนี่ย
อืม
ก็แปลว่าจะต้องมีการจัดการความรู้
ครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยอย่างดีก่อน
ครับ
นะครับ
ก็แสดงว่าตรงนี้อาจจะต้องมีการทบทวนบทเรียนเหมือนกันว่าถ้าเราไม่ต้องการให้เกิดปัญหาเหล่านี้ซ้ำสองที่ดินของวังน้ำเขียวอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น นะครับของวิกฤตความขัดแย้งที่จะขยายผลไปยังที่ต่างๆอาจจะเริ่มจากนครราชสีมาซึ่งยังมีอีกหลายจุดนะครับยังมีอีกหลายจุดที่มีสภาพเฉกเดียวกับวังน้ำเขียวนะครับและยังมีอีกหลายจุดที่มีสภาพเฉกเดียวกับวังน้ำเขียว ในจังหวัดอื่นๆตั้งแต่พระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนครนายก รวมไปถึงจังหวัดข้างเคียงชัยภูมิก็มีที่ดินที่คล้ายคลึงกันจังหวัดเหล่านี้นะครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติบางส่วนติดกับอุทยานแห่งชาติบางส่วนและบางส่วนก็มีการจัดสรรที่ดินที่เรียกว่าสปก.ให้กับชุมชนณวันนี้เขาเหล่านั้น องค์ความรู้ที่คิดว่าตัวเองทำได้องค์ความรู้ที่มาเห็นว่าณวันหนึ่งที่ทำเกษตรแล้วยากจนยากไร้ณวันนี้มาทำงานด้านการ โฮมสเตย์มาทำงานด้านการจัดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ แล้วมีรายรับมากขึ้นเงินในกระเป๋าเพิ่มพูนขึ้น เอาละสิอาจารย์ตอนนี้ภาวะของความรู้ที่ไม่ได้คัดกรองว่าความรู้นั้นทำได้หรือทำไม่ได้เกิดการปะทะกันละ เราจะข้ามตรงนี้ได้หรือไม่ครับอาจารย์
ครับได้หรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ว่าเวลานี้เรามีเทคโนโลยีอะไรร้อยแปด
ครับ
แต่ว่าเราได้ใช้ประโยชน์ในสิ่งที่เป็น
อืม
นำเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาจัดระบบจัดทำให้มันชัดเจนนะฮะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็สามารถที่จะบอก
อืม
ได้ว่าสิทธิต่างๆเนี่ย เป็นอย่างไร
ครับก็แสดงว่าณวันนี้เองเทคโนโลยีที่มีอยู่ก็คือว่าเรายังมีระบบ จี ไอ เอส จี ไอ เอส ก็คือระบบภูมิศาสตร์สารสนเทศซึ่งสามารถสร้างขอบ ขอบปิดในอาณาเขตของ ป่าสงวนแห่งชาติในอาณาเขตของอุทยานแห่งชาติในอาณาเขตของสปก.เรามีเทคโนโลยีตรงนี้แต่คนที่ไปซื้อโดยบริสุทธิ์ใจ ไม่รู้ครับเราจะจัดการความรู้นี้ได้อย่างไรเดี๋ยวรอช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราจะมีข้อสรุปและบอกว่าความรู้ที่ได้จากครั้งนี้เนี่ยเราจะปรับใช้อย่างไรสักครู่ครับ
เป็นเรื่องราวแห่งความเพียร ร่ำเรียนรู้วิธีตน